ประสบการณ์วันนี้ผมบอกว่ายากมากนะ วันนี้ผมเกือบจะเผลอใจที่จะกินข้าวไปละ แต่ผมก็อดทนได้ ผมบอกเลยว่าวันนี้ผมเข้าห้องน้ำหลายรอบมาก ผมต้องขอบคุณ หอยดองมหาชัยมาก
เอาเข้าอ๋อกินแล้วช่วยเข้าน้ำเหรอคะ
ใช่ ขี้แตก ขี้แตก หอยดองหอยดอง
ไม่เลิศอ่ะ
หอยดองมาจากใครอยากขี้แตกแบบผมนะครับ หอยดองมหาชัยกับซดน้ำหอยดองมหาชัยไป
อืม
ครับคุณก็จะได้ขี้แตกแบบผมครับ
กี่รอบคะ
ก็สี่รอบแล้วครับ ก็สี่รอบแล้วครับ สิ่งที่ได้มาคือคุณของคุณก็จะแบบ เห็นถึงอนาคตความหล่อเหลา